เอาปืน ซ่อมเกาะก่อน เอ้าไอ้เหี้ยที่ซ่อมเกาะแม่งกระเด้งออกอยู่แล้ว
บักว่ะ
เอ้าไปไหนอะพี่ที่ซ่อมเกาะ
ผู้ส่งพี่เอาใส่มาแล้วมันเด้งชอบเด้ง
สุดไม่ได้ซับกรอบมา
หาย เออ ใส่เกาะม่วงมาเหี้ยจมเกาะฟ้าอีก
เนาะชีวิตมันยันทนจริงนะ ฝั่งไม่มีคนเหรอ ไม่ แก
Let's solve this puzzle.
ไม่รู้อ่ะพี่
แกละไม่เจอ
ไม่มีมีแต่
อ้าวมาเปิดเซฟด้วยไอ้เหี้ยแสบแน่
หนู
ผมไม่ได้เปิดเลยถ่ายไม่ได้เปิด
ในน้องพี่
อ่ะเร็วเร็วเร็วเลยแบ่งกันแบ่งกันไม่เป็นไร
เอานึกว่าคนอื่นมัน
ไม่มีใครหรอกมีแต่พวกเรา
โล่งนะพี่
พี่ว่าบอท
นี่เสียง
พี่ว่าตอนนี้บอทแน่เลยวะ เราตายไปสองรอบแล้ว
เราตายเยอะหรือเปล่าพี่
เออ
ไอ้เหี้ย การ์ด นึกว่าการ์ดไอ้เหี้ยพัด
โอ้ยโอ้ยมีคน
น่าจะบอทเนี่ย
ห้องน้ำ
น้ำเหรอ
ข้างนอกพี่ข้างนอกทางเข้าเอ
โอเค
คน
ตีคนเหรอ ออกมาก่อนออกมาก่อน
คนไม่ใช่บอทมันจะตายแล้วยิงมันเจ็บแล้ว
ออกมาก่อนออกมาก่อน โอเคโอเค ห้องน้ำใช่ไหม
ทางขึ้นพี่ทางขึ้น
โอเคโอเค
เกาะไม่เต็มเหี้ย เกาะ
มาแล้วมา
สามตัววิ่งขึ้นมาชาร์จไปเยอะ
โอเคโอเคพี่เข้าห้องน้ำมาฮะ
มันมาทางขวานะ ไม่ใช่มาทางซ้ายนะ
เออเบาๆ เบาๆก่อนเบาๆก่อน
ตรงห้องผม
ไอ้ปาแผดไปก่อนเปลี่ยนกระสุนดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะโดดหลัง โดดหลัง
Black ink obscures all.
เพื่อต้องช่วยไหลมา ปล่อยไปเรื่อยไม่มีมันอยู่ตรงไปเลยตรงบันไดใช่ใช่มันอยู่ตรงบันได รอตรงนี้รอ ใช่ใช่อยู่ตรงบันได นั่นแหละข้างล่าง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีกตัวนึง ปล่อยพึ่งปล่อยพึ่งเอาไปทันละปล่อยไปละ
Through light and dark, paths are unveiled.
ปาด
อ้าวเฮ้ยชุบพี่
มันชุบดิมันชุบ
Mystery solved. Let's go deep.
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยกรอบม่วงกรอบม่วง
ต้องลงมาซ้ำต้องลงมาซ้ำมันเจ็บมากปล่อยพึ่งปล่อยพึ่งปล่อยกระจก
ซ้ำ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  สวย
สวยครับสวยทุบก่อนทุบก่อน
โอ้จังหวะนรกจัด
วิ่งมาเจอแม่ง3ตัวพอดีอ่ะโคตรเหี้ยเลย
เออไอโดมจะตายพอดีเลย โดมมากูแตกไง
จะไม่เหลือเหรอผมวิ่งมา 3ตัว
พี่โดมตื่นขึ้นมาพี่ ลุกขึ้นมา
นี่ยิ่งกว่าถูกหวยอีกเนี่ย
อืม ไปหวยไม่ถูกงี้บ้างวะใช่ไหม โดมบอกกูแตกเลยเปิดมาคนแรก
แม่ง เอาไปหมดเลยสัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้แฮกคอยไหนวะ เนี่ย
มันลากไปข้างไหนวะพี่
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่มียาผมจะตายแล้วเนี่ย
อะไรพยายามไป
เฮ้ยบอทอย่าเพิ่งมายุ่งกู โอ้ยยา
ไฟยิงใครวะ
ปืน
อ๋อปืนเหรอพี่นี่มันอยู่กับผม นี่
ครับ
แม่งเก็บไว้ในตัวมัน
แต่ว่าอีลูน่าเกาะอะไรวะ ยิงแม่งไม่ร่วง
นี่พี่เอาของพี่ไปเอาหมวกพี่
ก็มี
ยาพี่ยาพี่
ไม่ไอ้ลูน่ามันเกาะไอ้ลูน่ามันใช้เกาะอะไรยิงไม่ร่วงวะ ม่วงปะ
น่าจะม่วงม่วงถอดออกมาข้างนอกเนี่ย
รู้ ม่วงพี่
ยิงแม่งไม่ร่วงไอ้เหี้ยตอนแรกพี่ยิงมันไปอ่ะเอ้า ยิงแบบพี่ยิงมันก่อนด้วยนะแบบยิงเปิดมันก่อนอ่ะมันไม่ร่วงมันสวนพี่ปุ๊บร่วงเลยเออมันใช้ปืนอะไรวะ
เอ้ยมันไม่มีที่ก่อเลยเหรอ
ไม่มีมันใช้ปืนอะไร
Time to balance the playing field.
มีแค่สองตัวเหรอพี่
สาม
สามดิก็พี่ยิงร่วงไปตัวหนึ่งไงแฮกคอ
ไอตัวนึงอยู่ไหน
ตายข้างนอกปะ
พี่ยิงไปแล้วแฮกคอไง
ตายข้างนอกป่ะน้องมันถาม
เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละ เสียงปืนใครยิงวะ
อ๋อนี่ไงศพอยู่นี่
โอ้ตัวเลขเกาะกระดาษเลยนี่หว่า
สับเลยก็ได้นะ
มันมีของม่วงแล้วด้วยพี่ไม่เก็บเหรอ
ไม่เก็บเอาเลยให้น้อง สับเลยก็ได้นะพี่พร้อมบอกละหรือเราจะไปเมเจอร์ก่อน เอาไง
ออกดีกว่าพี่
ออกเลยผมอะ
เออ
ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
The elevator in Zero Dam is activated.
ที่ทำ เกาะแม่งก็ไม่ติดมา
You can extract from there now.
ลืมไง
ไม่ลืมหรอกกดมาแล้วผมกดพับมาเลยไง ผมไม่ได้กดยืนยันหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อเองกดซื้อเหรอ
ใช่ เอา
ยิงพี่
อย่างเศร้าไอ้ที่ทำเกาะไม่ได้มา แล้วยิงตัวแรกที่ผมยิงนะแม่งเกาะม่วงไอ้เหี้ยไอ้สองตัวแม่งวิ่งตามตูดไป
อืม แต่เราก็ถือว่าโชคดีนะเจอตี้ใหญ่แล้วเรายิงชนะตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย ออกออกก็ได้สบายหน่อย
เอ้ยผมก็400,000อยู่นะเนี่ย
อืม
อุ้ยผมอิ่มเลยอะตอนเนี้ย
ใช่
โตกลมแล้วพี่
อมบล็อกเลยเดี๋ยว
1.3 ล้าน
ต่อบอล
ฮะได้เยอะกว่าพี่อีกเหรอ
ล้านสามพี่
น่าจะแพงปืนแพงปืนใช่ไหม
โอ้ผมเอาปืนมาหมดเลยอะ
ใช่มันแพงปืน แต่เวลาขายอะปืนแม่งราคาชอบตก
เอาของแต่งไปขายไงพี่
ใช่ใช่ ต้องถอดของแต่งมาขายนะถ้าขายทั้งปืนแม่งไม่ได้ราคาเว้ย
ใช่ใช่พี่
Wait for my intel.
โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมล้มไว ปืนแม่งจอบกรอบ48
เพื่ออะไร
เนี่ยที่ผมถือนี่พี่
AK AK 12ใช่ปะ
SR-3 3 R ไอ้3M พี่
อ๋อ SR 3
ก็ปืนที่ผมบอกพี่ไงที่มันมารูดไวอะ
เออเออที่มันเนาะเออที่มันรูดอะไอ้
ที่มันลั่นไวอะ ที่พี่ยิงพี่น็อกเลยอะ
เออที่พี่ยิงปุ๊บแล้วแม่ง
เนี่ยแหละผมเอาปืนเนี่ยไปลง normal อะยิงมันใช่ไหม
อืม
แต่กระสุนมันเปลืองเวลาเล่น พี่เอาไปกัน60 นัดอะยิง ยิงแค่สองตัวก็หมดละ
เหมาะไว้ชาร์จอะพี่ปืนที่นี่
ใช่ใช่ เอาไปเล่น normal สนุกเลยยิงมันอะ
Release the dragonflies. Boost activated. Loading new mag. Mine's gas out.
แต่ส่วนมากเขาเอาไปรูดขานะปืนนั้นอะ แม่งไวจัดเลย
อืม
ไว้เป็นหนู หนูที่ไม่ใช้ก๊อก
เพราะแต่เคยเจอแม่งแต่งก๊อกมาเกือบแสนเกือบ200,000อ่ะ
มันแต่งเพื่อเอาไปลงด่านไงพี่ให้มันเข้าด่านได้
ใช่
ผมรออยู่พี่วันไหนที่ตู้ผมหมดอ่ะผมจะเป็นหนู
เคยเอาลงไปเล่นอยู่นะปืนพกอ่ะมันดีเหมือนกันนะ
ไกลอะ
มันตื่นเต้นดีคือแบบ
ตื่นเต้นดีนะ
ที่